สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่2นะครับ เดือน6นะครับเดือน มิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนี้จะมีทุกวันนะครับออกทุกวันเวลา 5 โมงเย็นนะครับถึง 5 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง นะครับเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮงเฮงเฮงนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้น ลมเพื่อความบันเทิงนะครับ จดเอาเลยนะครับทุกตัวนะ จดเอาเลยครับ วันที่2มิถุนายน 2566ฮานอยปกติเด่น901นะครับเน้นที่9นะ90นะครับ9449 9559 9669 9779 9889นะครับ ส่วน0ก็0440 0550 0660 0770ครับ0880ครับ1ก็14 15 16ประมาณนี้นะครับ จดเอาทุกตัวนะครับ ตามนี้เลย ชนชอบค่อยว่ากันไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะ ไวไปไหมทันไหม ไม่ทันมือแต่วิดีโอไว้นะครับแพ็คไว้แล้วก็จดเอานะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ